แรงบันดาลใจตอนช้าแต่ทว่ามั่นใจ ชีวิตสมัยใหม่ดำเนินไปอย่างเร่งรีบฉับไว แต่ไม่ว่าจะเร่งให้เร็วแค่ไหนก็ไม่เคยทันใจคนใจร้อนสักที คนใจร้อนที่ดูเหมือนจะรู้ว่าเวลาเป็นของมีค่าแต่แน่ใจหรือว่าได้ใช้เวลาไปอย่างคุ้มค่าจริงๆ เพราะบางครั้งการยอมสูญเสียเวลาอย่างยาวนานเพื่อให้ได้มาซึ่งผลงานอันประณีตสมบูรณ์อาจเป็นการใช้เวลาอย่างคุ้มค่าที่สุดก็เป็นได้ มีพระราชาองค์หนึ่งพระนามว่าปเจตนะ พระองค์ต้องการรถที่ใช้ในการสงครามจึงไปหาช่างเพื่อให้ทำล้อรถคู่หนึ่งโดยให้เวลา6 เดือน นายช่างก็ลงมือทำล้ออย่างประณีต เวลาผ่านไปเหลือเพียง6 วันจะครบ6 เดือนนายช่างเพิ่งจะทำล้อเสร็จเพียงข้างเดียวเท่านั้น เมื่อพระราชาทรงทราบดังนั้นจึงตรัสถามว่า เหลือเวลาอีกแค่6 วันก็จะครบกำหนดแล้วล้ออีกข้างจะทำเสร็จหรือ นายช่างกราบทูลว่าเสร็จพระเจ้าค่ะ พอครบ6 เดือนนายช่างก็ทำล้อเสร็จคู่หนึ่งได้อย่างที่รับปากไว้ เมื่อนายช่างนำไปถวายพระราชาพระองค์มองดูล้อใหม่คู่นั้นพร้อมตรัสถามว่า ล้อทั้งสองข้างข้างหนึ่งใช้เวลาเกือบ6 เดือน อีกข้างหนึ่งใช้เวลาเพียง6 วันไม่เห็นว่าจะต่างกันตรงไหนเลย นายช่างทูลว่า ดูภายนอกเหมือนกันแต่ประสิทธิภาพนั้นแตกต่างกันขอพระองค์ทอดพระเนตรดูความแตกต่างกันเถิด ว่าแล้วนายช่างก็เอาล้อข้างที่ทำเพียง6 วันกลิ้งไปบนพื้นดินพอสุดกำลังมันก็ล้มลง ส่วนล้อข้างที่ใช้เวลาทำนานเกือบ6 เดือนนั้นพอกลิ้งไปสุดกำลังแล้วก็ยังคงตั้งอยู่ดังเดิม พระราชาทรงแปลกใจจึงถามถึงสาเหตุที่ทำให้ล้อทั้งคู่แตกต่างกัน นายช่างก็กราบทูลว่าขอเดชะล้อที่ทำเพียง6 วันนั้นส่วนประกอบที่เป็นไม้ที่อบยังไม่แห้งสนิทจึงไม่สมดุลส่วนล้อข้างที่ใช้เวลาทำเกือบ6 เดือนทำด้วยไม้ที่แห้งสนิทดีจึงสมดุลพระเจ้าค่ะ นายช่างผู้ชำนาญยอมสละเวลายาวนานในการสร้างล้อรถ ซึ่งมีความสมดุลเป็นเยี่ยม แม้จะหมุนกลิ้งไปไกลก็ยังสามารถทรงตัวตั้งอยู่ได้อย่างมั่นคง เวลายาวนานที่ผ่านไปจึงมิใช่เป็นการเสียเวลาเลย หากแต่เป็นเวลาแห่งความสุขและความภาคภูมิใจ เป็นเวลาแห่งการสร้างสรรค์ผลงานอันยิ่งใหญ่ของนายช่าง การปฏิบัติธรรมของเราก็เช่นกัน แม้ต้องใช้เวลานาน แต่ผลการปฏิบัติที่ได้ก็จะมั่นคง เมื่อเราทำถูกวิธีแล้ว ขยันแล้ว แต่ยังไม่เข้าถึงธรรม ก็ขอให้ทำไปอย่างมีความสุข เพราะเวลาแห่งความสุขย่อมเป็นเวลาที่มีคุณค่ามากที่สุด แม้ชีวิตวันนี้เราจะต้องก้าวไปอย่างฉับไว แต่จะเป็นไรไป หากเราจะยอมสูญเสียเวลา เพื่อที่จะมีความสุขนานๆ และได้ผลงานดีๆ